สี่ชิ้นสี่อย่างเลย
เลือกได้ หรือเลือกไม่ได้
ใช่อ๋อเลือกไม่ได้ค่ะจัดเสร็จไปให้แล้ว
โอ้
ใช่อยากให้ลองกันจริง
น้องน้องมุก
ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้หมู
ๆสุกี้หมูกระทะ
จิ้มจิ้ม
กระทะ
ค่ะ
ซอสผัดขี้เมานะคะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็แป้งทอดกรอบต้นตำรับ
โอ้ย
ตำรับค่ะ
นะคะ
อันนี้ต้องตายไปเลยอ่ะอันนี้อร่อยมากๆแน่
แป้งทอดกรอบเราคือหอมมากไม่อมน้ำมันค่ะแล้วก็กรอบนานใช่แล้ว
จ้ะ
นี่ครับผม
เซตนี้คือหนึ่งร้อยเก้า
ร้อนนะครับ
เลย
สิบเก้าบาทนะจ๊ะนี่มีคนกดได้ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ใช่แล้ว
ๆแม่
ว้าว
เราต้องกินกับน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อืม
อันนี้ใช่ไหม
สุกี้เหรอ
อันนี้ต้องใส่
ซุกี้ใช่ไหม
แจ่วก็ได้สุกี้ก็ได้ค่ะอยากให้ลอง
อ๋อ
ช้อนยังไม่ได้ใช้น่ะไม่นี่
หืมเจ้าอร่อย
เอาแจ่วดู
น้ำจิ้มแจ่วเราอะ
ใช่ไหมใช่ร้อนจะอร่อย
อันไหนแจ่วนี่แจ่ว
ถ้าสมมติว่า อันนี้แจ่วค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้สุกี้เหรอ
นี่
อันนี้ซอสกะเพราลูก
ใช่ค่ะ
กะเพรา
อืม
ในซุกี้
อ่ะทุกคน
อีหนูผัดกะเพราไหมคะ
เป็นไงวันนี้
กะเพรา
สุกี้หมูกระทะคือตัวใหม่เพิ่งออกเลยค่ะ
โอ้ย
นี่
เลิศเลิศเลย
ไหนเลิศเหรอ
เลิศเลิศ
เลิศเหรอ
ไหนกะเพรา
ไหนเลิศเหรอ
อ่ะลองลองลองนี่กะเพราที่เบคนี่กะเพรา
ซอสผัดขี้เมาค่ะ
ผัดขี้แมวผัด
อ๋อชอบผัดขี้เมา
อันนี้อันนี้เป็นพาสต้า
ขี้เมา
ซ่อมเลย
ผัดขี้เมาของเราที่ทำมาให้ชิมเหมือนกันค่ะ
ซ่อมป้าจริงเหรอ
อืม
ผัดขี้เมากุ้ง
โอ้โหรสชาติดีจัง
เอาชิม
อันนี้
อร่อย
อันนี้โรงงานเราผลิตเอง
ขี้แมว
ขี้
ขี้แมว
ขี้แมว
ขี้เมา
ผัดกะเพรา
ชิมกับพาสต้าได้นะคะพี่เป็ก
เออ
อ๋อนี่คือหนูผัดอ๋อเอา
ใช่
ไม่
มา
ค่ะ
พี่อยากผัดกับบะหมี่มาเฟียได้ไหมลูก
ลูก
ได้เลยค่ะ
อืม
เอา
อ่ะอีหนูเอาโทษค่ะลูก
อันนี้เป็นขี้เมากุ้ง
ขี้เมา ขี้เมาเลย มันมันรสขี้เมาเลยอ่ะ
ใช่ หอมโหระพามากๆค่ะ
พี่ว่าใช้
มีฮาลาลทุกตัวไหมคะ
ช้อนช้อนโต๊ะเดียว
มีทุกตัวค่ะ
ค่ะมีฮาลาลนะจ๊ะมีคุณลูกค้าค่ะ
ฮาลานก็มีเพื่อนๆ
เอาเอ่อร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าคือได้สี่อย่างในเซตค่ะส่วนถ้าน้ำจิ้มแจ่วคือสามขวดร้อยหกสิบเก้าบาท
สี่อย่างเลย แจกเขาเลยไหมน้อง
ช้อนโต๊ะเดียวนะพี่เป๊กนะ
น้องมุกแล้วพาสต้าหนูผัดมาจากโรงงานหรือมาผัดที่นี่ลูก
ช้อนโต๊ะเดียว
ใช่ค่ะผัดจากโรงงานเลยค่ะ
เออถ้าอย่างไงก็ต้องสอง
โอเคเลิศ
แซ่บค่ะ
แซ่บขี้แมวโหระพา
ใครที่แบบว่าทานเผ็ดไม่ได้เยอะก็สามารถใส่ได้ตามปริมาณที่ตัวเองต้องการเลยใช่
นี่ แล้วน้องมุกเรียนจบก็เลยไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยก็ต้องต่อเนื่องกับ
สอง
ยังเรียนไม่จบด้วยค่ะ
เอายังไม่จบด้วยคุณแม่ก็คือบอกว่าให้มาดูให้แม่ต่อ
อยู่ปีสองค่ะ
อืม เสียงแม่เขาลุ้นอยู่ข้างหลังเสียงแม่อยู่ข้างหลัง
โอ้เพราะว่าคุณแม่อยากจะไปเที่ยวรอบโลกแล้ว
เอปีสองเองอ่ะ
ร้อยเก้าเก้านะครับร้อยเก้าเก้าได้สี่ห้าเลยเหรอ
ให้น้องมุกทำ
สี่ค่ะสี่สี่มันซ้ำ
เอาแล้วมาจากไหนกัน
เขากดกันได้กันร้อยเก้าสิบเอ็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ
เหรอ
แหมไม่ต้องห่วงไม่เตะหรอกนะ
ราคาดี น้ำจิ้มแจ่วเราคือ
ถูกกระเตะ
ระวังสูงสุดกลัวมาก
หอมข้าวคั่วมากๆนะคะทุกคน
อะไรนะไม่พอแล้วแอน
หอมข้าวคั่วสุดๆ
ฮะ ไม่พอ
ต้องเทไปอีก
พี่เป็กจิ้มเร็วอันนี้ชิมชิมผัดขี้แมวอันนี้ผัดขี้แมวกับพาสต้า
ผัดขี้แมว
กินแล้ว
อ๋อชิมแล้ว
มันมันขี้แมวเลยแหละ ไม่มันเหมือนขี้เมาเลย
เออมันขี้เมาเลยมันโหระพาน่ะ
แซ่บไหมคะคุณแม่
เออมันโหระพาโหระพาเนี่
แซ่บอร่อย
โหระพาเลยอ่ะอ้วน
ยอร่อยเลยแหละ
แต่ถ้าแซ่บไม่พอสามารถใส่อันนี้ลงไปในน้ำได้นะคะเพราะว่าเราสามารถแบบต้มได้เหมือนกันใช่
ผสมผสมกันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่สำหรับใครที่แต่งงานใหม่ๆนะคะเอาไว้ครองเรือนได้เลยค่ะแล้วก็บอกเออสามีเราว่าเราทำเองทุกอย่าง
แอบไว้ในตู้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่จริงๆเราใช้ซอสของใบสีค่ะ
นี่
เก็บไว้ในตู้ไงมีเราไม่ต้องบอกใคร
ผัดขี้แมว
ใช่
ขี้แมว
wanna try
นี่โหระพาตีขึ้นมาอุ้ย
เชิญเลย
ก็ยัง
เอา แล้วอะไร
เอ๊ะไม่หัวเราะเพื่อนนะคะ
ขายหน่อยสิน้อง
ค่ะก็
ชื่ออะไรนะ
คุณเอ
ทุกคนคืออยากให้ทุกคนมาลองกันจริงๆค่ะเพราะว่าน้ำจิ้มเราอ่ะคืออร่อยมากเราผลิตเองเราแบบชิมกันเองอร่อยมากจริงๆคือเซตเนี้ยราคานี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆแล้วนะคะคือสามขวดน้ำจิ้มแจ่วนะคะสำหรับสามขวดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
อันนี้มาหมูมาเฟีย สามขวดเลยเอาเป็นรุ่นใหม่
ไอ้น้องคอเป็นไร
จากหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ผิดอะไรพูดผิดอะไรรอบนะ เดี๋ยวขี้แมวเดี๋ยวเครียดเดี๋ยว
น้องตื่นเต้นตื่นเต้นน้อง
ตื่นเต้น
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 อ๋อ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แล้วก็เซตสี่อย่างนะคะเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สี่
ร้อยเก้า
ใช่ไหม
อย่างเลยน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะซอสผัดขี้เมาน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็แป้งทอดกรอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
เอออร่อยอะน้องมุก
จริงปะเนี่ย
หนูไปมากี่ไลฟ์แล้วเนี่ย
ไลฟ์แรกค่ะที่ขึ้นมา
ไลฟ์แรกทำไมไลฟ์แรกต้องมาเจอที่เราทุกครั้งเลยอะมุกทำไมไม่ไป warm ไลฟ์อื่นก่อน แต่
เอา
ไม่เพราะว่าถ้ามาไลฟ์เราอะไปไลฟ์อื่นก็สบายแล้ว
ว่าอร่อยจริงๆ เออก็ถูกนะ
เออ
ใช่ไหม
ร้อยเก้าเก้านะครับ
ใช่
ถ้าผ่านตรงนี้ได้หนูจะแข็งแรงมากลูก
น้องมุกเก่งมาก
แล้วก็อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะชิมกับไก่ทอดได้เลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ผสมน้ำใช่ไหม
อันนี้จากแป้งทอดกรอบเราเหมือนกันใช่
เข้าใจแล้ว เออเออเออเอา
จิ้มกับแจ่วก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อนั้นเนี่ย
พ่อเอาไหม
ใช่
เดี๋ยวเอานี้
เฮ้ยแต่พาสต้าอร่อยอ่ะ
ตัวน้ำจิ้มแจ่วเราคือหอมมะขามเปียกกับข้าวคั่วมากๆทุกคนคือ
จริง
เปิดมาแล้วแบบได้กินเลย
อืม
ใช่ค่ะ
เวอร์ป่ะ
อันนี้แจ่วใช่ไหม
ได้กินเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดมอันนี้ก่อน
น้ำแจ่วจิ้ม
อร่อย
มือมือพันกันหมด
แต่อันเนี้ยชัดเจนมากเลยไอ้
โหระพาขี้เมา
ขี้เมาอืม
ที่เมาโหระพาแรง
ใช่ไหมคะ กลิ่นโหระพาแรงมากๆค่ะ
ดีนะ
ใครที่แบบทำอาหารไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยสามารถเอาไปผัดได้ง่ายๆเลยนะคะซอสขี้เมา
ได้เลยจบเลย
ซอสผัดกับพาสต้าก็ได้หรือผัดกับทำกับสเต็กอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะคือง่ายมากๆใช่ค่ะ
ทำอาหารไม่เป็นไม่ต้องร้องไห้นะคะให้บายสีอยู่เคียงข้างคุณค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะใบสีอร่อยดีคู่ครัวไทยค่ะ
อืม ใช่ อร่อยเลยเออน้องมุกเก่งแล้ว
เออ
แพรสั่งไปเลยนะแพรทำอาหารไม่เป็นสั่งเลย
แม่ไม่ค่อยอยู่บ้านต้องทำอาหารให้เป็นค่ะ
บอกว่าที่เจ้าสาวหน่อย
สี่ชิ้นร้อยเก้าเก้านะจ๊ะกดกันได้หนึ่งเก้าหนึ่งทั้งนั้นเลยอร่อย
ทุกคนกดหรือยัง
นะ
กดกันเร็วกดกันเร็ว
เนี่ยไม่อยู่เลยเนี่ย
โอ้ยน้องมุกหนูต้องออกบูธต่างประเทศนะเนี่ยเขาน่าจะชอบนะ
ไปค่ะไปบ่อย
ใช่ไหมอืมไปบ่อย
ใช่เพราะ ปกติบริษัทเรามีแบรนด์ที่ส่งออกอยู่แล้ว
ราคา
อยู่
ค่ะเป็น
ดีแค่สี่
แล้ว
สิบสิบ
บาทเองจ้ากด
อืม
ใช่
เลยทุกคนแค่นี้
แบรนด์อะไรอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหนูค่ะพี่ห่วงตัวเองเถอะ
ก็ราคาดีมาก
แบรนด์ชื่ออะไร
บายสี
ใบสีของในไทยส่งออกชื่อมิสเตอร์ฮังค่ะ
ไม่ใช่ที่ส่งออกอ่ะ
มิสเตอร์ฮัง
แต่กดที่ตะกร้านะจ๊ะใน
ไม่ต้องห่วง hungry ไง
Hungry อย่างนี้ใช่ไหม
TikTok นะจ๊ะ
hungry
ใช่แล้ว
พี่ย่า
หืม
นี่เขาใช้ไก่แป้งชุบแป้งทอดเขาอร่อย
อ่า
ลองชิมไก่ทอดไหมคะคุณแม่
คุณพ่อชิมยัง อร่อยค่ะ
มันแซ่บ
แล้วชาใส่ทำไม
อิ่มใช่ไหม
ไม่ได้ยิม
อิ่มใช่ไหม
Why you very tea to me ล่ะทำไมชาใส่น้อง
ชิมผัดขี้เมาไหมคะ
Dad Dad อร่อย
อยากชิมอันนี้
เมื่อกี้โซยไปสเต็ม steam เลย
แต่จริงๆอันนี้นะ
ข้าวไข่เจียวน้ำพริก
น้ำจิ้มสุกี้เนี่ยเราเอาไปเติมพริกกับกระเทียมหน่อยก็ได้นะใช่ไหม
พี่เป๊กเอาหน่อยไหม
ใช่ค่ะ
พ่อพ่อเอาไหมนี่เอาพริกกระเทียม
เอ้ามาเลยเหรอ
เออ
นี่ไงมาแล้วพี่
เฮ้ยพริกได้กระเทียมหยาด
Dad
ใครที่แบบกินแซ่บมากกว่านี้ก็สามารถเติมได้เลยแต่ของเราอยู่แล้วเนี่ยคือหอมพริกกระเทียมอยู่แล้วหอมงาขาวด้วยน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะนะคะทุกคน
เอาไม่มีช้อนให้พ่อ แล้วมึงจะย้อนกลับไปตรงนั้นทำไม
มีฮาลาลนะจ๊ะ
ใช่
อีแอน
มีฮาลาลจ้า
มีฮาลาลนะคะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะได้ไปสี่ชิ้นเลยนี่
แล้วก็กระเทียม
อันนี้เอาไหม
นี่
มีคนถามว่าพี่
พี่เป๊กไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเหม็น
ย่าชิมอะไรคะดูแซ่บจัง
แจ่วจ้ะ จิ้มแจ่ว
จิ้มจุ่มค่ะ
จิ้มจุ่มแต่ว่าใส่น้ำจิ้มเอ่อ
เฮ้ย
สุกี้หมูกระทะ
สุกี้
ก็จะ
ใช
อร่อยค่ะ
ได้ไหมพ่อ่ ขออนุญาตจิ้มด้วยนะ
แซ่บเลยค่ะ
เอาเลย อันนี้ดีเลยนะ
ดีสุกี้ก็ดี
อืม
เนี่ยกินสุกี้อยู่
หอม
กี้อ่ะ
อร่อย
หอมงาขาวมากๆค่ะ
เอาสุกี้ไหมพี่
เอาข้าวไว้ทำไมล่ะ
โอ้ย ไม่ค้างเลยเพราะว่าใบสีจะต้อง
เอาทุกคนกดกันหรือยัง
อืม
มีฮา
กดกันหรือยัง
มีฮาลาลไหมคะน้องมุก
มีค่ะมีทุกตัวเลยค่ะ
มีเนาะลูกเนาะ
สุกี้อร่อย
มีนะครับพี่น้องชาวมุสลิมสามารถทานได้ทุกคนเลยนะครับ
อืม
ใช่ค่ะใครที่ทำอาหารไม่เป็นไม่เก่งก็สามารถทานได้นะคะง่ายมากๆเลย
ใช่อย่าท้อนะคะอย่าร้องไห้
อืม
อย่าร้องไห้ใช่
เข้าใจไหม
แล้วแล้วแล้วหนูทำอาหารเป็นไหมลูก
ไม่เป็นค่ะเลยต้องมี
แม่แอนค่ะ
หนูต้องมีพรุ่งนี้เนาะโอเคพี่เข้าใจ
แม่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
เออแสดงว่าคุณคุณแม่น่าจะทำให้ถูกต้องแล้วล่ะพี่ว่าเนาะ
ใช่ คุณแม่น่าจะทำอาหารเก่งนะคะเก่งไหมคะอ้าวคุณแม่ก็ไม่เป็น
คุณแม่ คุณแม่ก็ใช้เหมือนกันแหละค่ะ
ก็ตั้งแต่รุ่นแม่แล้วค่ะ
ไม่งั้นแม่ไม่ทำค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
โอ้โหอ๋อนี่คือที่มาที่ไปเหรอคะ
บายสี
ใช่ค่ะ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วสรุปคิดสูตรเองว่าถ้าทำไม่เป็นเนี่ย
อุ้ย
เออ
แน่นอนค่ะ
อืม
เขามีโรงงานเองนะ
อร่อยอ่ะ
สุกี้ดีอ่ะดีทุกอันนะครับอันนี้กลิ่นชัดมากไอ้ขี้
เพื่อน
โหระพาซอสขี้เมา
เมาเนี่ย
ขี้เมาเลิศมาก
ขี้เมานี่เทอย่างเดียว
พ่อชิมนี้หรือยังคะ พาสต้าขี้เมา
พ่อพาสต้าอร่อย
กุ้ง
ไหน
เนาะน่ากิน
เอามีเอาช้อน
เขาทำมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยจากโรงงานของน้องมุก
กุ้งตัวเบลอเบรา
ทำมาแต่เช้าเลยเหรอ
เขา ใช่
อุ้ย
อุ้ยพูดซะ
อุ้ย
อร่อยยังอร่อยอยู่เลยน้องมุก
เออทำไมมาถึงนี่อร่อยอยู่เลยอ่ะ
เนี่ยพี่ยังอยากกินอีกเลยมุก
เพราะอะไรคะเพราะว่าซอสใบสีนั่นเองค่ะ
อ่าได้
เอ๊อยู่เป็นนะเราเนี่ย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ
อยู่เป็น
เอากดเลยร้อยร้อยห้าสิบบ้านนั่นน่ะกดเลย
อ่ะสองนาทีสุดท้ายกด ทวนโปรโมชั่นกันอีกรอบนะคะเซตน้ำจิ้มแจ่วสามขวดหนึ่งร้อย
อืม
ได้ไหมล่ะพ่อโอเคไหม
หกสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็เซตรวมสี่อย่างซอสผัดขี้เมาน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะ
นี่ดี เมาอ่ะ
น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็แป้งทอดกรอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่คือได้สี่อย่างเลยนะทุกคนรีบไปกดกันเร็วอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้ลองชิม
อืมอันนี้อร่อยมากเลย
แซ่บไหมคะแซ่บ
คือ
มุก
ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างเดียวเลยเหรอะคะ
ใส่แค่ซอสเลย
ใช่ค่ะใส่แค่ซอสเลยค่ะแล้วก็ใคร
อ๋อเหรอ
ไม่เชื่อ
แบบอยากให้ผักก็
ไม่เชื่อ
ทำเลยค่ะ
พ่อไม่เชื่อ
ถึงได้ผัดมาจากบ้าน
อันนี้ผัดมาก่อนแล้วค่ะแล้วมาอุ่น
ไม่ให้เราเห็น
เฮ้ยเผ็ดอยู่นะ
ดิฉันตักประมาณสิบรอบแล้วค่ะ
ขวดได้ประมาณ
ได้ร้อยห้าบาท
ใช่
อ๋อ
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่เลย
ปริมาณการใส่
ชิมได้ร้อยห้าบาทเป็นไปได้ไงอ่ะ ร้อยห้าบาทเป็นไปได้ด้วยเหรอเป็นไปไม่ได้
ร้อยเก้าสิบห้า
ไม่ใช่ข้างบนอ่ะ
อ๋อไม่เขาอาจจะกด
เขามีคูปองอย่างแรงไง
สิบสองสิบสอง ทุกคนเร็ววันนี้โอกาสดีดีสิบสองสิบสองนะคะเผื่อใครได้คูปอง
เนี่ยอยู่ตั้งในบ้านตั้งร้อย ร้อยอ่ะ บอกเขากดสิ
ร้อยห้าสิบบ้าน
ทุกคนกดเร็ว
ทุกคนเร็วเดี๋ยวน้องมุกไปแล้วจะไม่ได้ราคานี้นะ
กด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  เดี๋ยวไปแล้วนะคะเดี๋ยวไม่มีราคานี้แล้วนะ
หนูกุ้งนี้ที่โรงงานหนูเลยไหม
อยู่แถวสมุทรสาครพอดี ไปตกมาค่ะ
อืมซอส
อุ้ย
อ้าว
สี่ชิ้นเหลือร้อยหกเก้า
โอ้ย
เซตสี่ชิ้นนะคะ
อ้าว กองมาตอนนี้
แล้วรีบกดเลยนะ
อ่า
เหลือร้อยหกสิบเก้าบาทเร็ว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 
คูปองมาแล้วคูปองมาแล้ว
เดี๋ยวคูปองหมด ใช่ค่ะจากร้อยเก้าสิบ
นี่ร้อยหกเก้า
ตอนนี้เหลือร้อยหกเก้าจ้า
ราคาดีมาก
ต่อให้นิดนึงสินาที
อีกนิดนึงอีกนิดนึงกำลังไหลเลยกำลังไหล
ทีสองนาที
จริง
เลยต่อหน่อยลูก
โอ้โหจริงๆปกติสองร้อยยี่สิบห้า
มุกมองแม่ค่ะมุกมองแม่แม่จะส่งสัญญาณ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ แล้วก็สิบออเดอร์แรกนะคะ เรามีให้ถุงด้วย
อ๋อ
โอ
นี้่ ถุงใบสีค่ะ
อะไรตกคะเดี๋ยวพ่อดุนะคะ
น่ารักมากทุกคนเร็วกดกันหรือยัง
น้องมุกนั่นพี่น้องหนูเหรอทำไมเหมือนหนูอ่ะ
มันมัน
ใช่ค่ะ พี่สาว
เนาะพี่สาวชื่ออะไรคะ
ชื่อเหนือค่ะ
น้องเหนือ
เออ
มาโอ้สวยหมดแล้วเออเขาลองพื้นมาแล้วก็ต้องเข้าหน่อย
จริงนะแม่เขามาด้วยนะเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
คุณแม่ทำไมมีลูกเหมือนเกาหลีหมดเลยครับคุณแม่
ไออันยองค่ะ
อันยองมาเลยลูก เอ้ยต้องอย่างนั้น
โอ้พอพอได้หน้านี่ยอดขึ้นเลยนะเนี่ย
แม่ใหม่คนที่หน้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ได้เลยอ่ะ
คุณแม่เข้ามาอีกคนหนึ่งไหมคะ
ขายเลยค่ะขายเลยพี่พี่พี่สาวใช่ไหมพี่สาว
เอาเร็วๆ
ใช่ใช่พี่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลุยเลย
เอาเลยลูกอ่ะ
อ่ะทุกคนมาเร็วๆ คูปองนี้นะคะ มีคูปองแจกเพิ่มมาตอนแรก สองร้อยยี่สิบห้า บาท เราลด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนาะแล้วตอนนี้
ไปเก่ง
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทแล้ว อ่ะทุกคนกดกันหรือยังคะ
กดเลยกดแล้วลูกสาวสวยเห็นไหม
เออ
ฝากแบรนด์บายสีไว้ให้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ คือจะบอกว่าอร่อยมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ชิมจริงๆเนาะ
อะไรพี่ เอาอย่าคุยแล้ว
ลูกค้าใหม่เหลือหกสิบสี่บาทจ้า
เออ
ว้า ว
แบรนด์ใบสีขาวมากค่ะคุณ
ฮะ
เขาขาว
โอ้ เขาขาเขาขา
เขาขาวก็บอกว่าเออเขาขาวดี
นี่ทุกคนเร็ว